คุณเต้ก่อนนะคะ วันนี้กับการเปิดตัว
ครับผม
Honor รุ่นใหม่ล่าสุดยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับก็จะเป็นงานเปิดตัวนะครับของตัว HONOR 400 Series ของเรานะครับซึ่ง วันนี้เราเปิดตัวสินค้ามากมายเลยนะครับก็ตั้งแต่ HONOR 400 Lite HONOR 400 นะครับ HONOR 400 Pro แล้วก็มีหูฟังพิเศษของเรานะครับซึ่งก็คือ Honor Choice Earbud Clip นะครับผมซึ่ง สินค้าทั้งหมดของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับเรียกได้ว่า จุดเริ่มต้นใหม่ของ Honor นะครับที่เราจะเปลี่ยนจากบริษัทที่ปกติเราสร้างสมาร์ทโฟนอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องการที่จะสร้างเป็น AI Ecosystem นะครับแล้วรอบนี้เองเนี่ยเราก็ใส่จัดเต็มมามากๆนะครับ AI ของเราเนี่ยมีมากกว่า 40 ฟังก์ชันนะครับ วันนี้เองเนี่ย ที่เราจัดงานนี้นะครับก็เพื่อเปิดตัวให้คนไทยทุกคนได้ทราบถึงนวัตกรรมของเราแล้วก็เราหวังว่า คนไทยเนี่ยจะได้ลองเอานวัตกรรมของเราไปทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นนะครับ
ค่ะความน่าสนใจและจุดเด่นๆเลยล่ะคะของรุ่นนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ HONOR 400 Series เนี่ยนะครับจริงๆเรามีฟีเจอร์ AI มากกว่า 40 ฟีเจอร์อย่างที่บอกไปนะครับฟีเจอร์เด่นๆของเราก็เช่นว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่เราสามารถนำเอารูปปกติเนี่ยนะครับให้กลายเป็นรูปเคลื่อนไหวได้นะครับแล้วก็ รูปเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยเราสามารถเอามาต่อกันให้กลายเป็นวิดีโอยาวๆได้นะครับแล้วก็เรามีฟังก์ชันเช่นวันนี้ถ้าเราซูมไปไกลๆนะครับ AI ก็จะทำการทำให้ภาพที่มันแตกๆเนี่ยกลายเป็นภาพที่คมชัดได้หรือแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราถ่ายภาพที่เป็นภาพ portrait เนี่ยนะครับเราก็มี AI ครับที่จะสามารถทำให้ภาพ portrait ของคุณเนี่ยออกเป็นสไตล์ฟิล์มได้ซึ่งมันก็จะออกมาสวยแล้วก็แนบเนียนมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีฟังก์ชันนะครับทำให้ หน้าจอของเราเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีอาการเมารถน้อยลงถึง 85% นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเนี่ยเต็มจัดเต็มมากๆนะครับ 6,000 มิลลิแอมป์อยู่ได้ยาวๆเกือบ2วันได้อย่างแน่นอนครับ
อย่างอิงฟ้าล่ะคะ HONOR Friend ปีที่2แล้วเป็นยังไงบ้างคะปีนี้
โอ้ก็ดีใจที่ได้เป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้เป็นคนที่ได้ใช้แรก ๆ ด้วยค่ะสำหรับตัว HONOR 400 Series ตัวนี้ก็อย่างที่พี่บอกไปว่าลูกเล่นฟีเวอร์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็ประหยัด save เงินสำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับการจะต้องซื้อแอปอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่านี่คือ AI 400 AI 40 AI ที่เรารู้สึกว่า มันครบจบอยู่ในเครื่องเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปหรือว่าเป็นวิดีโอที่เรารู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็ทันสมัยมากๆค่ะ
ตอนที่เราได้ทดลองใช้ตอนแรกเลยค่ะ เราชอบ ในสเปคอะไรตรงไหนคะ
หนูชอบเวลาที่เวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยๆ ก็คือเขาสามารถจับความคมชัดได้ แล้วก็ชอบตรงที่เราสามารถลบคนได้ หรืออยากลบในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการ รวมถึงการขยายภาพวิวด้านหลังที่เป็น AI ที่เขาสามารถจับภาพตรงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า ล้ำมากๆ
อย่างในฐานะพรีเซนเตอร์อย่างปีนี้กับปีที่แล้วแตกต่างกันยังไงคะ
ก็เรื่องของฟังก์ชันด้วยที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวเราที่จะต้องพัฒนามันก็พัฒนาไปควบคู่กับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือเช่นเดียวกันกับ HONOR 400 Series ที่เขาก็มาในรูปแบบไหนที่เรารู้สึกว่าโฉบเฉี่ยวแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นนี้มากขึ้น
อืม
ก็เหมือนเราที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดอะไรเงี้ย
อย่าง ค่ะอย่างชาลอตล่ะครับวันนี้มีตัวแทนของหูฟัง
ใช่ นี่เลยโอ้เป็นคลิปมาแบบดีไซน์น่ารักมากแล้วก็ที่ชอบเลยคือใส่เราไม่เจ็บหูเพราะปกติคือถ้าเราใส่หูฟังนานๆเนี่ยจะมีอาการเจ็บแล้วก็ปวดหูแต่ตัวนี้คือเบาสบายแล้วก็ฟังก์ชันตอบโจทย์กับคนสมัยใหม่มากๆเพราะว่าสามารถใส่ออกกำลังกายได้ขับรถก็ได้ใส่ฟังเพลงทั่วไปก็ได้แล้วก็อันนี้คือเขาจะไม่ได้ตัดเสียงรบกวนแบบ100%ยังคงสามารถได้ยินเสียงภายนอกอยู่แต่ว่าถ้ามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะอัตโนมัติเลยค่ะทันทีก็คือตัดเสียงภายนอกทันทีแล้วก็คนที่เราคุยด้วยเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงภายนอกของเราด้วยก็ได้ยินเสียงแบบโทรศัพท์ชัดเจนแน่นอน
แต่ว่าก็เหมาะกับในเรื่องของไลฟ์สไตล์เรามาก
ใช่ ใช่เพราะว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกายคือไม่ควรพลาดหรือว่าใครที่แบบว่าเป็นสายเดินช้อปปิ้งคนเดียวอะไรเงี้ยไม่อยากเหงาๆก็สามารถใส่น้อง ear อันนี้ได้เลยสำคัญก็คือตัวน้องเขานอกจากแบตก็คือจะอึดมากๆเหมือนกันค่ะตัวนี้ใช่ที่ชอบเลยหลักๆคือสองอย่างนี้เลยค่ะ
ๆอ่ะผู้บริหารค่ะวันนี้เปิดตัวกับราคาอย่างไรบ้างครับ
โอ้ก็ราคาของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กสุดของเรานะครับซึ่งก็คือตัว HONOR 400 Lite นะครับตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับถัดมาก็คือตัว HONOR 400 เราจะมี 2 เวอร์ชันนะครับเป็นตัว ความจำหน่วยความจำ 256 กิกกับ 512 นะครับตัว 256 เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 12,990 บาทเท่านั้นนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเราทำได้ราคาดีกว่าเดิมถึง 2,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ เรามี choice มาให้ผู้บริโภคเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเวอร์ชัน512 นะครับเผื่อว่าเราอาจจะชอบการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเยอะมากก็จะมีความจุเก็บมากขึ้นนะครับในราคา 14,990 บาท แล้วก็ในตัว Pro ของเรานะครับก็จะอยู่ที่ราคา 19,990 บาทนะครับแล้วก็หูฟังของเรานะครับ ที่เป็นหูฟังที่ดีไซน์ยอดเยี่ยมใส่สบายหูมากๆตัวนี้ราคาเพียง 2,999 บาทเท่านั้นครับ ทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัว HONOR 400 Lite นะครับเราจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นให้หูฟัง True Wireless ฟรีนะครับมูลค่า 1,699 บาทนะครับถัดมาตัว HONOR 400 นะครับเราเปิดจองเฉพาะตัว 256 นะครับแล้วใครที่จองตัว 256 เนี่ยก็จะได้อัปเกรดนะครับเป็นเวอร์ชัน512 ฟรีไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัว Pro นะครับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่เพิ่มให้ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วก็ทั้ง HONOR 400 กับ 400 Pro เนี่ยเราให้ ประกันเพิ่มนะครับจาก 1 ปีกลายเป็น 2 ปี แล้วก็ประกันจอแตกเพิ่มให้ถึง 6 เดือนนะครับผมแล้วก็สำหรับช่องทางออนไลน์นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อ HONOR 400 Pro นะครับในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้รับนะครับจากเปลี่ยนจากตัว เก่าแลกใหม่ 2,000 บาทนะครับ ได้เป็น หูฟังนะครับกับตัวนาฬิกาให้เพิ่มไปนะครับมูลค่าหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียว แน่นอนครับในช่องทางออนไลน์ก็จะได้ในส่วนของประกันทั้งประกันเพิ่มแล้วก็ประกันจอแตกด้วย แล้วก็สุดท้ายในส่วนของตัวหูฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อพร้อมกับจองนะครับตัว Honor 400 จะได้รับส่วนลดเพิ่ม 500 บาท ถ้าเกิดซื้อและจองพร้อมกับตัว 400 Pro จะได้ส่วนลดเพิ่ม 1,000 บาทนะครับ
อ่ะอิงฟ้าฝากนิดนึงเนาะ
ค่ะ
Honor หน่อยค่ะ
ค่ะ ในยุคนี้เนอะซึ่งเรารู้สึกว่าตอบโจทย์มาก ๆ แล้วค่ะสำหรับ HONOR 400 Series นะคะ ตัวฟ้าเองก็การันตี 2 ปีที่เราใช้มา อันนี้ก็มีการพัฒนา แบบใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องของการ Advanced AI ต่าง ๆ เข้ามานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณภาพแล้วก็ราคาที่เรารู้สึกว่าเข้าถึงกับทุกคนได้ง่าย ๆ ลองใช้ดูแล้วจะติดใจเหมือนที่ฟ้าใช้อยู่ค่ะ
โอเคค่ะ